ครับเช้าวัน ที่สามพฤษภาคมเอ้ยบ่แม่นพฤศจิกายนหกสิบหก <coughs> ครับมื้อคืนครับ ยึดผ่ามื้อคืนเนี่ย การล้านปีกสองเมตร ปีกสองเมตร แต่หุบปีกแล้วเหลือไว้เมตรเก้าสิบครับไปปีกนี่ มันให้เก็บขอบผาอยู่ อ่าเมื่อยครับ ยังว่ายังได้เก็บขอบผาออก
เลือกตั้งตัวแทนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันที่สองนะครับที่สองนะครับ ก็ต่อไปโน่ที่บาทนะครับ
ส่งปีกัน ใบบางยมนะครับเด้อส่งปีกใบบางยม
หน้าห้องอยู่ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้า
อ่าส่งขา กบประมาณนี้นะครับจุดขากบ ขากบนี่เม็ด สี่สิบ เน่าเม็ดขากบนี่เม็ดสี่สิบ อกกลางนี่ เม็ดเก้าสิบครับ อกกลางใส่ <coughs> ความยาวเม็ดเก้าสิบ ปีกนี่สองเมตรครับ จุดปีกนี่สองเมตร อ่าตรง ถามของเอกชนละนิ่มเอกเพชรส่งได้ครับแต่ตัวนี้ แต่บ่ให้เกินความยาวรถมาสั่น ได้อยู่ครับ
พอสดใสในรัฐแก่นสามารถเป็นปัจจัยยี่สิบบาทพอไว้สีในห้องนี้สีน้ำเงี้ยเป็นปัจจัยสามสิบบาท